น้องจีนชอบปีนป่ายทำสิ่งของหล่นเสียหาย และขีดเขียนผนังห้องเรียน บางครั้งชอบฉีกกระดาษ หนังสือนิทานขาด คุณครูตักเตือนว่า ห้องเรียนเป็นสถานที่ของส่วนรวม เด็กๆควรช่วยกันดูแลและรักษา น้องจีนเข้าใจและปรับตัวใหม่ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆ เมื่อกี้ครูสาวก็ได้เล่านิทานให้เด็กๆฟังไปนะคะ ก็คือเรื่องน้องจีน น้องจีนเป็นไงคะเด็กๆ ชอบปีนป่าย ชอบขีดเขียนข้างฝาผนัง ชอบฉีกกระดาษ ชอบอะไรคะ ชอบทำลายสิ่งของของส่วนรวม เด็กๆจ๋าถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียน เด็กๆก็จะทำเหมือนน้องจีนไม่ได้นะคะ เพราะว่าของส่วนรวมเราต้องช่วยกันรักษาและดูแล วันนี้คลิปวิชาภาษาไทยก่อนอื่น สัปดาห์ที่แล้วเราได้ฝึกอ่านเกี่ยวกับตัวเลขไทย เลขอาราบิก และตัวหนังสือ แต่อันนี้ก็คือเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวผู้ปกครองบอกทำไมเอาวิชาคณิตศาสตร์มาอ่าน มันอยู่ในหนังสือเรียนของเรานะคะ ผู้ปกครองคำที่หนึ่งที่เราเรียนไปแล้วสัปดาห์ก่อน ก็คืออะไรคะเด็กๆ ศูนย์สอูนยการันศูนย์อันนี้เราทบทวนก่อนนะคะ เด็กๆ ไม่ใช่คณิตศาสตร์ย้ำนะคะ ไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์หนึ่งอาราบิกหนึ่งไทยหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งต่อไปสองอาราบิกสองไทยสองอสองสองอาราบิกสองไทยสองอสองต่อไปสามอาราบิกสามไทยสออามอสามสามอาราบิกสามไทยสออามอสามเด็กๆต้องฝึกอ่านด้วยนะคะ เด็กๆ ส่วนวันนี้เดี๋ยวครูสาวก็จะเพิ่มอีกสองคำก็คือเด็กๆนับปลาก่อนกี่ตัวหนึ่งสอง 3 4อีกครั้งค่ะ1 2 3 4ก็คือ 4 อาราบิก 4 ไทยสออีสีไม้เอก4อีกครั้งค่ะ4อาราบิก4ไทยสออีสี ไม้เอก4อีกตัวหนึ่งเอานับปลา1 2 3 4 5อีกครั้ง1 2 3 4 5กี่ตัวคะ5ตัวก็5อาราบิก5ไทยหออาหาไม้โท5 5อาราบิก5ไทยหออาหาไม้โท5เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะต่อไป ให้เด็กๆหยิบหนังสือของเราเล่มเดิม ให้เด็กๆทำการบ้านหน้าที่24หน้าเดียว ก็คือ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำ เขียนคำตามรอยประแล้วก็ ระบายสี อันนี้คือการบ้านครูสาวสั่งหน้าเดียวนะคะเด็กๆฝึกอ่านกันด้วย ฝึกอ่านแล้วก็เขียนแล้วก็ระบายสี อย่าลืมนะคะเด็กๆการบ้านหนึ่งหน้าวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ